สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Midoriya Izuku จาก My Hero Academia นะครับ เป็นลายAmazing Yamaguchi นะครับ จากค่าย Revoltech นะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ตรงนี้ด้านหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับ เปิดให้เห็นของข้างในเนาะด้านล่างก็จะมีเขียนว่า My Hero Academia มีคำว่า Smash ด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็น Midoriya Izuku แล้วก็เป็น figure อันนี้เป็นลายของเล่นนะ Amazing Yamaguchi แล้วก็ยี่ห้อ Revoltech โอเคครับ ดูที่ด้านข้างด้านข้างก็จะเป็นรูป figure เหมือนกัน โอเค ดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ เป็นรูป figure เหมือนกัน แล้วก็ด้านบนฮะ โอเค นี่ตรงนี้ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นภาพจากในการ์ตูนนะ แล้วก็ด้านล่างครับ นี่เป็นรูป Midoriya กับเอาไหมส่วนด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบโชว์ของทั้งหมดเนาะ โอเค หน้าเป็นยังไงมีอะไรแถมมามั่งอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นชุดจากซีซั่นที่ 4 เนาะ ก็จะประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ซึ่งของแถมมีมาให้เยอะมากเลยนะฮะโอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าให้อะไรมามั่งเนาะ ก่อนอื่นเลยก็จะมีตัว figure 1ตัวนะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับพอหลังจากนั้นตัวนี้ของแถมเยอะมากเลยนะครับ มีของให้เล่นด้วยเยอะมากเลย โอเค นอกจากตัว figure แล้วดูที่อะไรก่อนดีสายฟ้าแล้วกันนะฮะ สายฟ้าจะเป็นแบบนี้ จะเป็นสีเขียว ตัวนี้รู้สึกจะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะฮะ น่าจะแบบเพื่อให้เล่นด้วยกันง่ายเนาะ ก็จะเป็นแบบรูปร่างเหมือนกันหมดเลยครับ ซ้ำๆกันนะ แบบเดียวกันหมดเลย ก็จะมี น่าจะเป็นข้างขวาสีข้าง แล้วก็ข้างซ้ายสีข้างนะ เหมือนกันเลยแต่สลับด้านกันนะฮะ นี่ ก็มีอย่างละ4อันเหมือนกัน ฝั่งละ4อัน แล้วก็จะมีแบบที่ ตรงนี้น่าจะใส่ที่มือมั้งฮะข้างละ2อัน ข้างละอันแล้วก็จะเป็นสีแดงอีก ข้างละอันเหมือนกันนะครับ รวมๆแล้วสายฟ้าก็จะมี 2 4 6 8 10 12 ครับ รวมทั้งสีแดงและสีเขียวนะจะมี 12 อันโอเคครับ แล้วก็จะมีหน้ามาให้เปลี่ยนโอเค เป็นหน้าตอนยิ้มนะฮะนี้ ประมาณนี้แล้วก็จะมีหน้าตอนโกรธมาให้ด้วย โอเคครับ โอเค มีหน้าตอนโกรธมาให้ด้วย แล้วก็ ที่กล่องนี้ จะมีตามาให้เปลี่ยนด้วยนะ มองซ้ายมองขวาอะไรประมาณนี้ฮะ เปลี่ยนว่าจะแบบจะมองไปทางไหนก็ได้ แล้วก็ มีปากกามาให้ด้วย เพราะว่าตัวนี้จะมีปากกาแล้วก็จะมี สมุดจดมาให้ เพราะ Midoriya จะเป็นคนที่ชอบจดนู่นจดนี่เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่เนาะ นี่ฮะ เกี่ยวกับฮีโร่ที่เขารู้จักแล้วก็พลังต่างๆ นี่ฮะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นทรงผม เป็นตอนต่อสู้นะ จะมีสายฟ้าสีเขียวๆที่ผมด้วย ครับ ส่วนตัวนี้เป็นไม้ เอาไว้ น่าจะเอาไว้เปลี่ยนตาของ Midoriya นะ แล้วก็มือนะครับ มือจะมีมาให้ นอกจากมือกำหมัดที่อยู่กับตัวแล้วจะมีมาอีก 4 6 6 ชิ้นนะครับ โอเค มาดูชิ้นแรกครับ เป็นชิ้นตอนเป็นตอนจับปากกานะ ประมาณนี้ ชิ้นที่2ก็จะเป็นตอนแบมือนะฮะ อันนี้ก็จะมี2ข้างเนาะ ชิ้นที่2กับ ชิ้นที่3จะเป็นแบบเดียวกันแต่คนละข้างฮะ ชิ้นที่4จะเป็นแบบดีดนิ้วนะ ทำท่าดีดนิ้วอยู่ ชิ้นที่5ก็จะเป็นดีดนิ้วเหมือนกัน แต่เป็นมือคนละข้าง ชิ้นที่6ชิ้นสุดท้ายจะเป็นมือตอนจับหนังสือนะครับ เป็นมือเอาไว้จับหนังสือ โอเคครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น ของจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นซองมานะครับ จะมาด้านหลังกล่องนะ อันแรกก็จะเป็น ตัวนี้ฮะ ก็คือเป็น stand นะ เป็นฐานนะ โอเค เอาไว้จัดท่า action ชุดอีกอันนึง ก็จะเป็น ฐานเหมือนกัน ฐานแบบมีขา เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่า อันนึงเนี่ยไว้ใช้ตั้ง figure ใช่ไหมฮะ อีกอันนึงเขาจะเอาไว้ใช้ตั้งเอฟเฟกนะ นี่เอฟเฟกก็จะเป็นประมาณนี้ มีทั้งหมด3ชิ้นนะ จะเป็น ตอนที่กำลังพูดพึมพำอยู่ แล้วก็ เป็นตัวที่มีคำว่า smash นะฮะสองข้าง เป็นคำว่า smash ซึ่งตัวนี้ จะเอาใส่กับตัวนี้ได้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเอาไว้หนีบ พวกเอฟเฟกนะฮะ กับขาตั้ง ของที่ให้มาทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูที่จุดขยับกันเลยดีกว่านะ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูที่จุดขยับกันเลยเนาะ มา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่หัวกันก่อนเลยเนาะ ที่หัวนะครับก็จะ ตรงนี้ โอเคหมุนได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ประมาณนี้ เนาะ โอเค ก็ตัวนี้นะครับตรงคอมันจะเป็น จอยแบบ คอยาวแบบนี้เนาะ เพื่อที่จะได้ยืดแบบก้มหน้าได้นะฮะแล้วก็เงยหน้าแบบสุดๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้เงยหน้าได้สูงมากประมาณนี้เลย โอเค ยืดออกมาได้ <laughs> โอเคครับก็จะก้มหน้าได้เงยหน้าได้ คือเขาทำมาอย่างนี้ปุ๊บมันจะได้ก้มหน้าได้เยอะฮะ โอเคอันนี้ อ๋อนี่ฮะเขาจะมี ตรงนี้นะข้างหลัง จะมีจุกออกมาด้วยให้ ติดกับหมวก โอเคผมก็ว่า หมวกมันขยับไปมาตลอดเลย อันนี้ก็จะก้มหน้าได้เยอะนะฮะประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็ที่คอก็จะเป็นจอยอีกอันหนึ่งนะมันก็จะขยับคอได้ด้วย ฮะโอเคครับก็จะประมาณนี้ ส่วนหัวไหล่นะครับตรงหัวไหล่ตรงนี้จะหมุนได้นี่ โอเคครับนี่ฮะหมุนได้ด้วย ท่อนไหล่บนหมุนได้อันนี้ก็ โอเคครับ ส่วนนี้หลังจากที่ลองขยับเล่นดูเมื่อกี้นะส่วนไหล่นะมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ จริงๆแล้วมันจะ ขยับยกแขนได้เยอะกว่านี้นะ วิธีง่ายๆก็คือ ลองงอมันก่อนนะครับแล้วก็ดันแขนขึ้นนะให้ตรงส่วนเนี้ยอยู่สูงกว่าไหล่ตรงนี้นะตรงสีขาวนะก็คือ พอดันขึ้นปุ๊บนี่ฮะก็จะยกได้เยอะขึ้นประมาณนี้ ตรงไหล่ช่วงนี้ก็จะมาเกยบนนี้นะมันจะทำให้ยกได้เยอะขึ้น ตอนแรกก็ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันผมก็ ยกแบบนี้มันก็จะได้แค่นี้นะฮะ โอเคครับ แล้วก็ข้อศอก พับได้สุดๆประมาณนี้งอได้สุดประมาณนี้ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจอยกลมนะมันจะหมุนได้ นี่ฮะทำให้สามารถหมุนได้นะ โอเค แล้วก็ตรงมือข้อมือนะฮะ ก็จะเป็น แบบกลมเหมือนกันนะก็จะหมุนได้ โอเคครับแล้วก็ นี่ครับขยับได้เหมือนกัน โอเคครับ สองข้างก็คล้ายๆกันเนาะ นี่ หมุน พับได้ มือก็งอได้เหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้ โอเคครับ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่ลำตัวกันเนาะ ที่ลำตัวนะครับตรงหน้าอกกับตัวก็จะเป็น2ชิ้นนะทำให้ก้มได้ ประมาณนี้ก้มได้เยอะมากเลย นี่ตรงนี้กับเอวกับตัวก็จะแยกเป็นอีกชิ้นหนึ่งนี่ทำให้ก้มได้เยอะ นี่ฮะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ ส่วนที่ตัวก็จะมีรูตามตัวนะ เอาไว้ติดพวกเอฟเฟกต์สายฟ้านะฮะก็จะประมาณนี้ แล้วก็แอนตัว แอนตัวก็แอนตัวได้เยอะมากนะประมาณนี้ฮะโอ้ น่าจะขยับจัดท่าได้เยอะสนุกเลยนะฮะ โอเค ก็จะเอี้ยวตัวได้เนาะนี่ โอเคครับนี่หมุดบิดตัวได้ประมาณนี้ อันนี้บิดแบบไม่ต้องไม่ฝืนมากนะฮะ ก็คือบิดตามที่แบบไปปุ๊บแล้วอยู่เลยฮะแล้วเราไม่ต้องฝืนมากก็จะประมาณนี้ โอเคครับต่อไปมาดูที่ขาเนาะ จริงๆก็ ของค่ายนี้ผมเพิ่งเคยซื้อเป็นครั้งแรกเลยนะ ยังไม่เคยเล่นของค่ายนี้มาก่อนเลย ของขาก็ กางขาได้ประมาณนี้ โอเคครับประมาณนี้ฮะ กางขาแล้วก็ยืดไปข้างหลัง ได้ประมาณนี้ โอเคยืดไปข้างหน้าได้ประมาณนี้ โอเคครับอันนี้ ตัวนี้เป็น2ชิ้นตอนแรกผมก็งงว่าทำไมมัน เหมือนต้นขามันจะบิดได้นะนี่เพื่อที่จะทำท่าเตะท่าอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคครับ แต่ก็ยกขาถ้ายกขาสูงมันก็ต้องเอียงออกไปหน่อยเนาะก็จะประมาณนี้ นะฮะ มันก็จะอ้าออกไปข้างๆหน่อย โอเคครับ แล้วก็มาดูที่เข่ากัน ปุ๊บงอเข่าก็งอได้เยอะนะฮะประมาณนี้เลย โอเคครับ ตรงนี้ก็ ธรรมดานะเป็นจอยกลมมันก็จะหมุนได้นิดหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็ตรงที่ข้อเท้านะครับ รองเท้าเขาจะแบ่งเป็นส่วนข้างบนกับข้างล่างเนาะ แยกชิ้นกันตัวนี้ก็จะแบบคนละชิ้น ขยับได้มันก็จะหมุนได้นะอันนี้ หมุนได้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะงอได้ตรง ตัวเท้าจะงอได้ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับยืด ยืดได้ประมาณนี้โอเค แล้วก็ดันเท้าขึ้นได้ประมาณนี้ฮะโอเคแล้วก็ที่ปลายเท้า ดัดขึ้นได้อีก ประมาณนี้ เดี๋ยวดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูเนาะก็จะเอียงไปด้านข้างได้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะจุดขยับ โอเคครับตรงนี้เดี๋ยวเราลองไอ้นี่ดูดีกว่าเนาะเพราะว่า น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่พอสมควรก็คือตาที่เปลี่ยนได้เนาะ ไม่โฟกัสด้วยนะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าตาที่เปลี่ยนได้เนี่ยจะเปลี่ยนยังไง ผมว่ามันน่าจะแงะตรงนี้นะ นี่ฮะหลุดออกมาละ ก็คือเราใช้ตัวนี้นะฮะเราแงะตรงที่อยู่ตรงกลางนะ นี่ฮะตรงนี้ แงะออกมา ปุ๊บนี่ก็จะหลุดออกมาฮะตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะใส่อันเดิมกลับเข้าไปแล้วกันเนาะ โอเคครับนี่ฮะปุ๊บ พอใส่กลับเข้ามาก็เหมือนเดิมฮะนี่ โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูท่า Action Pose กันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวจะลองดูว่า โพสท่าถ่ายรูปแล้วมันจะ สวยขนาดไหนนะครับ โอเคครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างเอ่ยกับ Midoriya Izuku ของ ค่าย Revoltech นะงาน Amazing Yamaguchi ตัวนี้นะครับ ก็เอาจริงๆแล้วจากการที่ผมลองจัดท่าเล่นดูนะสนุกนะ ก็จัดท่าได้หลากหลายเลย เล่นสนุกดีฮะก็สวยมาก จัดท่าได้เพลินดีนะถึงบางทีมันจะแบบ เหมือนมันงอกๆแงกๆก็คือเหมือนมัน เลยอะฮะเหมือน จะว่าหลวมก็ไม่ใช่นะแต่มันก็ยังแบบ พอมันจะมีตกนิดหน่อยเนาะ ก็เหมือนแบบเราจัดองศาไม่ได้มันก็จะแบบ เกินหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องจัดใหม่ให้ดีๆหน่อย แต่ก็โอเคนะถือว่าสนุกเลยครับโดยรวม จัดท่าสนุกดีครับถ่ายรูปสวยแล้วก็ ของแถมมีมาให้เยอะลูกเล่นเยอะมากเลยครับ ก็ทำให้เราแบบจัดท่าได้เยอะทำอะไรได้หลายอย่างเนาะ ทำให้เราเล่นได้เยอะตั้งโชว์ได้สวยฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ